ฝากไว้ด้วยค่ะฝากพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี ไว้เป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่พี่น้องชาววัดโบสถ์ดอนพรหมที่รักและเคารพทุกท่านค่ะ เย้ ฮัชชา
ลิเกไทยพระเอกสกุลมนดารารุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
รวบรวมปีพาดยักษ์ใหญ่แสงเพลงพร้อมด้วยคุณปารบชัยเอกชาญไฟแสงสีเสียงปัญญา พบกับนางแขกของเราน้องอินตาบารมี
เมื่อถึงเวลาออกมาแสดง ที่แสงสวยงามมารามตาผลงานน่าชมเหมาะสมราคาผู้ชมเริงร่าหน้าเวทีเรื่องรับรองของเราดีงานมีรีบหาไปพระเอกรุ่งฟ้ามาขอเชิญเชิญท่านอย่าเหินละเมินเดินจากไกลคุณกฤษดาวันพาด้วยใจพวกเราหวังให้ท่านชื่นชมบารมีที่นิยมเรื่องรองสุขสมใจอยากเห็นพวกผมเล่นละครก็ว่ารีบมาติดต่ออย่ารอกันเลยได้ไหมรีบมาจับจองรับรองจะต้องภูมิใจชื่อบารมีศักดิ์ศรีสินไทยแม่พลิกสมัย คุณพ่อสอนชัยของผมที่มาทั้งร้องทั้งรำงดงามน่าดูเอาเพียงเรียนรู้มีครูฝึกสอนมา เอฟ ซี ติดตามด้วยความเมตตารับรองเลยว่าไม่เป็นรองเชิญมาฟังและนั่งมองพี่น้องแฟนลิเก เอาเสียงอยู่ไหนเสียงมา พอถึงเวลามาแล้วเจ๊แก้วดังวิวอน ทุกภายคลายร้อนผ่อนพักรุ่งฟ้า มาเล่น คุณนาคุณนายยิ่งชายอย่าบายเบียงเบน ให้สุขสมร่มเย็นเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินพอ จะมีงานเชิญหา ถนนราคาไม่แพง ฉากไฟสีแสงนักแสดงของเราชื่อกอง เล่นฉากเล่นไฟ คนมามากมายกายกอง ไม่เปลืองข้าวเปลืองของขับรถขับราผมเอามาเป็นตัน รุ่งฟ้ามาแล้วกฤษณาก็มาแล้ว แม่จ้ายาสายสองสาย รูปสวยใจซื่อไม่ดื้อไม่รั้นอย่าเหยียดหยาม กันไป ยาย เรามากินทางศิลป์ศิลปินของเราก็สวย ใครเล่นฉากสวยเอาความสวยมาโชว์ก็ไม่ใช่ รูปธรรมนามธรรม คนงามไม่รู้จะทำอย่างไร แม่ใจใจลุงฟ้าหล่อด้วยมาช่วยกันชม ปู่ย่าตายายกฤษดาหล่อด้วยมาช่วยกันเชียร์ บารมีโช สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอก เชื่อเขาทำไม เชื่อเขาทำไม เราไม่เชื่อตัวเราจะเชื่อเขาเชื่อใครอุ้ยหาเอาเฮมาดูลิเกเจ้าเก่ารุ่งฟ้ายังไงเล่าจะได้หรือเปล่าแม่จ้าน้องกรุงในกรุงกำลังออกของโบกป่าลิเกนำหน้าเป็นดารามาจากบ้านนอกรุ่นลูกขนาดแท้เลยนะคุณแม่เจ้าขา มีงานหามาเดี๋ยวจะว่าไม่บอกสิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอกสิบปากบอกต้องรอรอเราเชื่อเขาทำไม เชื่อเขาทำไม เราไม่เชื่อตัวเราจะเชื่อเขาเชื่อใครพระเอกของเราก็ดีนางเอกของเราก็ดังเสียงก้อยตลอดเธอทางการถ้าตัวโจก็ไม่กระจอกตกโกงของเราก็แสบสูงไม่นำไม่ยอมนางโกงของเราก็แสบสูงไม่นำไม่ยอมถ้ามีอะไรในตอนนี้ใช่ไม่ได้ของเรา เชื่อเขาทำไม เชื่อเขาทำไม เราไม่เชื่อตัวเราไปเเชื่อเขาเชื่อใครลิเกสมัยนี้ดีไม่ดีก็เลือกดูมีมากมายหลายหมู่ไม่เลือกมีอยู่มากอย่างรวมรวมดาราวันนี้เอามามากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีทั้งเสื้อลายเสื้อดอกดูถูกขนาดแท้เลยนะคุณแม่เจ้าค่ะ
แท้เลยนะคุณแม่เจ้าขา
มีงานก็หามาแม่แก่เอ๋ย ประเดี๋ยวจะว่าไม่บอกสิปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหัวสิปากบอกก็คงรอกลวงเราเชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหนแล้ว
เชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหนแล้ว
เราไม่เชื่อตัวเราจะเชื่อเขาเชื่อใคร บารมีโชว์
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับศิลปินของเราอีกสักครั้งเถอะครับ กราบขอบคุณมากครับทุกๆที่นั่ง รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีอบอุ่นใจครับ กราบขอบคุณมากครับ วันนี้ศิลปินของเราในทีมงาน เสียงกรี๊ดดังสนั่นเลยครับ นี่ครับนะดาวยั่วจากโคราชครับ ดาวตลกจากโคราชครับ
ขวัญใจแม่แม่พ่อแม่ค่ะ การออกแขกแจกผู้แสดงก็ได้จบลงไปค่ะนั่นก็หมายความว่าสัญลักษณ์แห่งการแสดงในคืนนี้จะเริ่มต้นขึ้นก่อนเปิดฉากทำการแสดงที่จะลืมเสียไม่ได้กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสที่เรียกใช้ผลงานการแสดงขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่ไว้เนื้อเชื่อใจและติดต่อผลงานการแสดงขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มานั่งประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจในรอบค่ำคืนวันนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาในรอบค่ำคืนวันนี้พระเอกรุ่งฟ้าและพระเอกกฤษดาบารมีร่วมด้วยนางเอกน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรภาคภูมิใจจะเสนอในท้องเรื่อง ตามรักคืนใจ ใจ ร่วมแรงร่วมใจอะไรก็มีค่ะนี่คือสโลแกนของทีมงานพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฏาบารมีศิลปินลูกภูเก็ตทำการแสดงเราไม่มีพลาดด้วยเกียรตินักร้องฉากไฟแสงสีเสียงและพลังงานในคืนนี้สู่สายตาท่านผู้ชม
ฉากแรกพบกับ ทั้งสองแผ่นดินครับ ในชุดสีแดง ดาวร้ายยอดยุทธอยู่ยั่งยืนครับรับบทบาทเป็นอุเทนทร ในชุดสีเหลือง พระเอกเด่นรักดาราพรรับบทบาทเป็นอินทราชา และนางเอกน้องแพรวขวัญกมลเป็นอินทรานา และดาวร้ายยงโดนชนะชัย และน้องพีช บารมี ให้ดีกว่านะ อย่าขัดขืน
พูดง่าย แต่ให้ยากหน่อย ของใครใครก็รัก
ไม่พูดไหมเนี่ย จะยกกองทัพใหญ่ เพราะอยากจะได้ผู้หญิงกองทัพ เป็นสิ่ง ยืนยัน แหม
ก็รักกันน่ะ
วันนี้เราขอรักกันสักฉาก รักแบบหน้าหมันไส้
สิ่งที่จะขอ คือข้อสำคัญก็คือเมียมึงนั้นแก้ข่าว
พระจอมราช อินทราชาน ที่ฟัง ภาษา บัดสี หมกมุ่น เมามัวนิ้วหัวเขามีแห่มาเหสี มิรู้
อินทรนาถ ยังกัดนกเมื่อเขา นั้นยก ทัพใหญ่
ไปกับพี่เธอ
ไม่ไปหรอกดำเกินไปไม่ชอบ
เฮ้ย
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
มันว่ามันว่าท่านพี่ดำมันว่าท่านพี่ดำ เออกูรู้แล้วกูดำ เดี๋ยวมึงเจอของดำ เดี๋ยวมึงเจอของดำเดี๋ยวก่อน
ของดำมันดียังไงเพคะ
เจอของดำจะหลงงมงวยเดี๋ยวก่อน
ไม่จริงหรอกไม่เชื่อ
ต้องลอง
ขอบคุณพ่อแม่จากครูด้วยนะครับ
หัว ไม่หัว ยกให้ นึกว่าไม้พระป่า เอา
ขอบคุณครับ
ผิดแล้วข้างใน ร้อนหนาว
มาเหยียบถึงถิ่นกูเสกผู้ เหมือนไฟ มาคุ ตัวข้า จะขอ ประนาม อย่าทำหน้า ถ้าหากมึงกล้าคิดก้าว
ถึงมึงจะแน่ สักแค่ไหน
จัดไปน้องพี่
กูเองก็ไม่คิดหนี
เจอน้องกู
จะขอขยุกแล้วบุกขยี้ มึงต้องเป็นผี ถูกเผา
เยี่ยม
กูขอเถิดนะ อินทรนาถ
คงต้องรออีกชาติเถิดนาง
งั้นจะถูกทางไอ้อินทราชา
มึงก็หยุดชั่วช้าง เช้า ไอหัวงอ ของเมีย
เฮ้ยกูขอ คลอเคลียชั่วคราว
โอ้โห ลิ้นมันดีเหลือเกินเสด็จพี่พ่อ
ระวังตัวตายด้วยนะเพคะเจ้าพี่
สู้เพื่อพี่
กูเลย
พี่อยากได้ผู้หญิง สู้น้อง
ได้พี่
อุเรนทร
วันนี้น้องสู้เพื่อพี่ วันหน้าพี่จะสู้เพื่อน้อง
อุเรนทรต้องการมเหสีของอินทราชา เมียใครใครก็รักครับท่านผู้ชม น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ฉันใดก็ฉันนั้น อินทราชา ก็หาสู้อุเรนทรได้ไหม อินทรานาถนั้นหนีพรามสู้พรามครับ ได้ฉุดกระชากร่างตัวอินทรานาถไป อินทราชาเขาจะทำอย่างไรครับท่านผู้ชมณช่วงโอกาสต่อไปนี้ท่านจะได้พบและสัมผัสแล้ว กับพระเอกผู้นำทีมงาน พบกับพระเอกสกุลหุ่นดารา พระเอกรุ่งฟ้าบารมี ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพระเอกรุ่งฟ้าบารมีสักครั้งเถอะครับ
ณช่วงเวลานี้น้องนำเสนอลูกหลานของทุกท่าน วันนี้เรนฉายอย่างเต็มที่น้องนำเสนอพระเอกสกุลหุ่นดารา รุ่งฟ้าบารมีขอเสียง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ฝากพระเอกรุ่งฟ้า ไว้เป็นลูกเป็นหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวนนทบุรี และฝากไว้เป็นลูกรักและหลานรักของท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีทุกท่านนะคะ
ออกมารำมาร้อง ให้พี่น้องได้มา พบหน้า คิดถึง กันบ้างไหมนะ ถึงเวลาได้มานั่งชม ยังปลื้มไม่ลืมพระคุณ
และพบกับดาวตลกสีดาบารมีครับ
เคยเกื้อหนุนกันมานานนม ขอบคุณครับได้เลย ฟังจิต สนิทสนม
ทำไมเขาไม่ทำรูปแบบนี้ให้ฉันบ้างวะ
กราบผู้ชม ที่มาทุกคน
กราบขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับแดดดี้ของเรานะครับ
ฟังนิดนะแม่เนื้อหอมยังพร้อมอยู่ทุกแห่งหน มีศิลปินมากล้น ขอฝากตน ด้วยผลงานตัวความสุขเป็นความสดใส
กราบขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจที่มอบให้ครับผม
อยู่แห่งไหน ก็ไม่มองมัว ไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ท่านเป็นเจ้าสัว ทุกครอบครัวได้เป็นเศรษฐี ฟังนิดนะแม่เนื้อหอมยังพร้อมอยู่ทุกแห่งหน มีศิลปินมากล้นขอฝากตน ด้วยผลงานตัวความสุขเป็นความสดใส อยู่แห่งไหน ก็ไม่มองมัว ขอให้ท่านเป็นเจ้า สัว ทุกครอบครัวจงเป็น เศรษฐี
ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆอี
สักครั้งเถอะครับ พรุ่งนี้แดดดี้อุ่นใจครับ
พรุ่งนี้คนที่นี่อาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ นะจ๊ะแม่จ๋า
ขอบคุณรางวัลจากด้อมไหนตาและคุณพี่เอคนของใจด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
หวยมันเป็นตัวเลขอย่าไปเล่นกันมากแต่ใจผมก็ชอบสองก็สี่
พอน้อมมานับ พัฒนาเป็นกลอนมหา เสน่ห์ ปากมัทุสร ก่อนริเก ที่มันมี เสน่ห์ แสนหวาน ให้ทุกท่าน สมบูรณ์ จงพูนสมบัติ ฐานะ อำนาจ ยืนนาน
กราบขอบคุณทุกๆรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับแดดดี้ของเรานะครับ
ทุกๆสถานที่ต้องมีแบบนี้ประจำ
เป็นความรักความเมตตานะครับขอบคุณ รางวัลจากด้อมไหนตาและคุณพี่เอคนของใจแล้วก็แม่แม่พี่พี่ทุกท่าน เอฟ ซี ท่านจากทุกสถานที่เลยนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับทุกทุกท่านเลยนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมนะหวยออกเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ลองให้ท่านผู้ชมฟังสักหน่อย ว่าจบแล้ว
ยังไม่ได้ห่อเลย
อ๋อ
ไม่ได้ห่อ
เอาสัก เอาสักหน่อย
ระนาดราชบุรี
ราชนิเกอร์
สวัสดีครับพี่น้อง แล้วมาฟังผมร้องกันสักนิด วันนี้ผมจะร้องกลอนติด เอาไปนะที่คิดขบขัน
ว่ายังไง
ปากหรือก็ยังติดพูด
อ่า
ตูดหรือก็ยังติดตด ข้าวหรือก็ยังติดพด ดูสิมดยังติดน้ำตาล พอเย็นฉันมาเห็นยังไม่อยากจะพูด
ทำไมอ่ะ
หมายืนเอาตูดติดกัน
อ๋อ
หมาสองหัว
ครับก็ก่อนอื่นนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชาววัดโบสถ์ดอนพรหมนะครับขอบคุณที่มาประดับเกียรติรับชมลิเกของทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเราเพิ่งรักกันได้เดือนกว่าๆก็ขอให้รักกันไปเป็นร้อยปีไปเลยนะครับ
ครับ
นี่เอาจริงๆนะ
ว่าไง
ป้ายไฟน้องนุมาแล้วป้ายไฟน้องนุ่นก็มาแล้ว
แล้วป้ายของเรา
ป้ายของเราไม่รู้ไปหลบอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อะไรนะ เออจะ อ่ะเดี๋ยวฝากลุงดาไว้ด้วยนะครับ
ฝากไว้ทำไมเอามาฝากวัดนี้สิค่ะ
อยาก ยังไงฝากไว้ด้วยใครจะให้รางวัลลุงดาก็เชิญรีบให้เลยนะครับ
ครับผมจะรับเพียงแค่สองรอบแค่นั้นนะฮะ
ครับผมเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แกก็ตายนะครับ
เฮ้ย รุ่งฟ้ามาทั่วเลย
เดี๋ยวชมการแสดงกันไปเรื่อยนะครับช่วงนี้ก็จะได้ชมท้องเรื่องตามรักคืนใจบ่อยอยู่พอสมควรเพราะว่าทางคณะเจ้าภาพทุกงานขอกันมานะครับ
ฝาก บอกบอกครับบอกบอกคณะกรรมการ
ครับ
เอารถแมคโครมาคันได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอาไอ้ที่สนุกตานี่ออกไปทีเถอะ
อะไรครับ
โอ้โหต้นเบลอเลย
เดี๋ยวฝากโปรเจกต์ใหญ่นะครับวันนี้ทางมิสซิสวาวก็มารับชมด้วยนะครับผมเดี๋ยวฝากโปรเจกต์นิดนึงคุณดาราเชิญครับเชิญเลย
กราบขอบคุณเจ้าของรางวัลใจที่มอบให้กับสีดาครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โห ติดขนาดนี้เมียแกไม่เหงาแล้วล่ะ ขอบคุณมากๆพี่สาวฝากโปรเจกต์ใหญ่นะครับฝากพี่น้องนะครับวันนี้มากรุงเทพทั้งทีผมขออนุญาตฝากงานสำคัญสักหนึ่งงานจากแบรนด์ของมิสซิสวาวนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับโปรเจกต์ใหญ่ของทีมงานบ้านบารมีนั่นคือโปรเจกต์ใหญ่การแสดงลิเกนะครับในม.รังสิตนะครับนะครับม.รังสิตจัดโดยมิสซิสวาวนะครับชื่อ อี พี ที่หนึ่งเปิดม่านบ้านบารมีใครอยากตามไปรับชมที่หน้างานนะครับบัตรราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทชมทางกลุ่มปิดเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมคุณอยากรับรางวัล
เริ่มเริ่มแสดงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เริ่มแสดงนะครับเริ่มแสดงตั้งแต่สามโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับไปชมไปเชียร์กันนะครับเวที
ขอบคุณหนูเนิร์ดนะครับ
เวทีอันทรงเกียรติและทรงคุณภาพนะครับท่านพลาดงานนี้ไม่ได้ยังไงฝากตามไปชมไปเชียร์ไหนขอเสียงคนที่จะตามไปชมไปเชียร์วันที่สามสิบเอ็ดเลยแล้ว
อบอุ่นใจมากครับ
ครับผม
งานนี้ชัวร์
เดี๋ยวชัวร์ครับเดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้นะครับหรือไม่ก็วันมะรืนนะครับทางเพจจะเปิดเพจและก็จำหน่ายบัตรให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
ถ้าถ้าถ้าติดต่อบัตรที่ไหนไม่ได้ก็มาซื้อที่ผมได้นะครับ
ชีวิตของข้าพเจ้า ราชบุตรภานุวัฒน์ พระราชบิดาส่งสารมาบอกว่าให้เตรียมทัพหนุนไปช่วยสมเด็จบิดาแต่บัดนี้ไม่รู้ว่าบิดาจะเป็นเช่นไรบ้าง
ในเวลาเดียวกับที่อินทราชาเป็นพ่อ
เกิดสิ่งใดขึ้นพระเจ้าค่ะบิดา
ลูกพ่อ บัดนี้สุรินทร์ยกทัพสู่เมืองของเรา เขาไม่ได้ต้องการแผ่นดินเราแต่บัดนี้เขาฉุดอินทรนาถผู้เป็นแม่ของเจ้า กลับสู่เมืองเขาไปแล้ว
ถ้าบัดนี้อุเรนทรชิงตัวพระมารดาข้าพเจ้าจะไปช่วยพระมารดาเองพระเจ้าค่ะ
อินทราชาผู้เป็นพ่อได้ขอความช่วยเหลือจากพนุวัฒน์ ให้ลูกชายนั้นไปช่วยพระมารดาอินทรานาถตอนนี้ได้ถูกกักขังอยู่ เจ้าสิงห์ผู้ได้ทำร้ายอินทรานาถ สาหัสแทบปางตายกันท่านผู้ชม
ใช่อยู่ตรงนี้
อุเรนทร อุเรนทร
ไอ้คนหน้าตูพระมารดากูมีลูกมีผัวอยู่แล้วปล่อยแม่กูคืนมาวันนี้
แม่มึงสวยกูอยากได้
ถ้าอยากเป็นพ่อกูก็เชิญเอาหัวมาแลก
อุเรนทรนั้นได้จะสู้พนุวัฒน์หาได้ไหม จึงร้องไปที่ จับตัว อินทรานาถไว้เป็นตัวประกัน กูสู้มึงไม่ได้ในเวลานี้ แต่กูมีหนทาง เมื่อกูไม่ได้ ใครก็ต้องไม่ได้ หญิงผู้นี้จะอยู่ในใจกูตลอดชีวิต
จะทำอะไร
ไม่เชื่อคอของอินทรานาถ สิ้นแล้วด้วยลมหายใจครับท่านผู้ชม
พระมารดา พระมารดา
เจ้าพี่ หม่อมฉันคงไม่มีโอกาสอยู่เคียงคู่เจ้าพี่แล้ว พนุวัฒน์
พระมารดา
แม่ฝากด้วยนะลูก
ไม่พระเจ้าค่ะพระมารดาต้องอยู่กับข้าพเจ้า
แม่ฝากดูแลอินทราน้องหญิงด้วย เจ้าพี่
เป็นตัวอะไร หมอหลวง
หมอหลวง เจ้าพี่ หม่อมฉันขออะไรจากเจ้าพี่สักอย่างได้ไหมเพคะ
ไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร
แก้แค้นให้หม่อมฉันด้วย แก้แค้น ให้หม่อมฉันด้วย
พระมารดา พระมารดา
อินทรานาสิ้นแล้วด้วยลมหายใจ ไปต่อหน้าต่อตา
พระมารดา
โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ แผ่นดินของอินทราชา
พระบิดา
พนุวัฒน์
พระเจ้าค่ะ
บัดนี้พระมารดาของเจ้า สิ้นสวรรคตแล้วลูก
พระบิดา
ก่อนที่แม่จะจะตาย ได้มีดำรัสกับพ่อไว้ แต่ประการแรก รับคำสั่งจากพ่อ
พระเจ้าค่ะ
ไปตามอินทิราพระกนิษฐาของเจ้า ไปบอกนางว่า บัดนี้ พระมารดาของเจ้าได้สิ้นสวรรคตลง
พระเจ้าค่ะ
ประการที่สอง วิญญาณของพระมารดาของเจ้า ต้องตายอย่างไม่สงบถ้าหากไม่ได้เลือดหัวของกษัตริย์โกเลนทรมารบได้
พระเจ้าค่ะ
พ่อฝากลูกด้วย
ถ้าข้าพเจ้าไม่ตาย มันก็ต้องตายพระเจ้าค่ะ
ภานุวัฒน์รับคำบัญชาจ พระบิดา
ธรณีนี่นี้ เป็นพยาน มันก่อกลคิดการ มาก่อนข้า กูบอกผิด ทิศมาลา กูชอบแม่กูไม่ผิดมึงมาลา ดาบนี้คืนสนอง มึงกูจะฆ่ามึงอุเรนทร
ภานุวัฒน์นั้น ประกาศกล้องว่าอุเทนทรคือศัตรูณช่วงโอกาสต่อไปนี้ เวลาแห่งความสุขความ